5 คุณสมบัติพิเศษของบอลวาล์ว PE มีอะไรกันบ้าง มาดูกันค่ะ 1. บอลวาล์ว HDPE มีความแข็งแรงและทนทาน เพราะว่าผลิตจากวัสดุคุณภาพที่มีความแข็งแรงและทนทานเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเจอแรงกระแทก ความร้อน แรงดัน และสารเคมี มั่นใจได้เลยค่ะว่าไม่ชำรุดง่ายๆแน่นอน 2. มีน้ำหนักที่เบา ตัวบอลวาล์ว HDPE ผลิตจากพลาสติกโพลิเมอร์ จึงทำให้มีน้ำหนักที่เบา ง่ายต่อการติดตั้ง และยังมีหลากหลายขนาดให้เลือก ทั้งงานเล็กงานใหญ่สามารถนำไปปรับใช้หน้างานได้เลยค่ะ 3. ใช้งานทั้งภายในและภายนอกได้ดี ทนทั้งแดด ทนทั้งรังสี UV สามารถใช้งานในตัวอาคาร ภายนอกอาคารหรือที่โล่งแจ้งที่โดนแดดได้ตลอดทั้งวัน มั่นใจเลยค่ะว่าตัวบอลวาล์ว PE ตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานได้อีกยาวนานเลยจ้า 4. ทนแรงดันได้สูงถึง 16 บาร์ สามารถใช้ลำเลียงระบบน้ำขนาดเล็ก งานเกษตร งานอุตสาหกรรม และระบบน้ำชลประทานขนาดใหญ่ 5. เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเป็นวัสดุที่ผ่านงานรีไซเคิลและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ถือเป็นการช่วยลดโลกร้อนไปในตัวเลยค่ะ จะกดลงตะกร้า หรือโทรมาหาเราสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยค่ะ